แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม The Sims ครับผม ในโหมดสร้างตัวละครฮะ แล้วก็เป็นคนที่ Active ครับผม โอเค แบบรวดเร็วเลยฮะ วันนี้มาแบบทางด่วน 78 ครับผม โอเค นี่ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็นฮะ เดี๋ยวจำเป็นก็ได้ เอาเป็น Active เหมือนกัน
Woo.
ก็เป็นคนรักศิลปะครับผม แล้วก็เป็นคนชิวๆชิวๆชิวๆโอเค ชิลละ ก็ ตับแต่งเรื่องของสีผิว ผิวเรานี่ต้องประมาณนี้ แล้วก็ ความหล่อนั้นก็ โอเค ความหล่อนั้นก็เอาเป็น ดังประมาณนี้ครับผม เอา แป๊บเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีผิว โอเค ตาก็ตาแรก แต่ว่าตามันชิดไปครับผม ตามันชิดไปต้องดึงออก โอเคฮะ ดึงออกแล้ว ก็มาขยายตาหน่อยหนึ่งครับ โอเค โอเค ต่อไปก็ ปากแมวๆ อย่างนี้เอาออกไป เดี๋ยวหน้ามันใหญ่ไปวะ ฮึบ ไปสุ่มใหม่ดีกว่า
Whiskey. Sholi Quisip.
สุ่ม
Smoke Bajelja.
นี่ก็โอเคนะแต่ว่าอย่าง
Yambala Taflona. Alapaz? Why Alapaz?
ฮึบ
Stimbo Yudawa.
สุ่มให้เขาโครงหน้ามันดีนะฮะขี้เกียจทำเขาโครงใหม่
Bebene Bobsani.
โอเค นี่ก็น่าจะดูดี
Except form.
ฮึบ โอเค แป๊บนึง แป๊บ เดี๋ยวใจเย็น เราต้องเลือกอายุประมาณนี้ครับ ผมชอบ
Emka Fluv Goth.
โอเค ดูดีละ ที่เหลือก็แค่ ทรงผมครับผม ทรงผมต้องการแบบ นี้ โอเค ส่วนคางเหรอ คางดิ คางแบบนี้ครับผม โอเค แล้วก็ยุบหน้าลงไปหน่อย รู้สึกว่าหน้านายจะเหลี่ยมมากเลยนะ โอเค ก็ ตาก็สีเขียวครับผม ผมก็สีเขียว โอเค ดูดีมาก แจ่มอยู่นะฮะ แล้วก็ เรื่องชุดนี่ก็ ว่ากันไปครับผม โอเค แต่ผมว่าขอ skip ตรงสร้างตัวละครดีกว่า ดูท่าแล้วท่าจะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสร้างบ้านกันแล้วนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องเลือกทำเลครับผม เอาเป็น แถวนี้ดีกว่า โอเค ปึ๊บ โอเค แป๊บนึงสิ แล้วทำไมเราเป็นผู้หญิง เดี๋ยวนะ เราต้องเป็นนี่ดิ โอเคฮะ อะไรเนี่ย อยากต่อยมวย เช็ดแม่ม โอเค เราต้อง ทำอะไรดี ต้องเริ่มยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ ต้องมี สักอย่าง ครับผม เดี๋ยวนะ โฟน ต้องมีอะไรสักอย่าง เอาวิวจ็อบ เพลย์เกม เล่นเกมได้ด้วย เชดเด้ ลองเป็นอีนี่ก่อน เพราะว่า Change off เดี๋ยวนะ สร้างบ้านสร้างไม่ว่า สร้างบ้าน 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 แคลอรี่ก็มาผม อ๋อ นี่ สร้างบ้านนี่ โอเค เราเริ่มจาก แป๊บนึงนะ เอาเป็น ฐานวงฐานบ้านก่อนเถอะ โอเค กำแพงครับผม ปึ๊บ เล็กๆพอฮะ อึ๊บ โอเค โอเคอึ๊บหันมุมกล้องหน่อย โอเคแล้วก็ ไงต่อเลยเนี่ย เอาเป็น โลมา ห้องนั่งเล่น นอนห้องน้ำมีหมด งั้นจัดเองดีกว่า โอเค เดี๋ยวนะ ต้องเป็นแบบ นี้นี่มันเป็นห้องแล้ว นี่ไงพวกของใช้ครับผม ของใช้แต่กูยังไม่ได้ปูพื้นเลย โอเคพื้นปูไง อยู่ในช่วงกำลังศึกษาครับผม ห้องนั่งเล่น งั้นเอาพื้น นี่ไงนี่ปึ๊บ นี่เลย200เอง แล้วก็ ตึ๊ดๆแป๊บนึงนะโลทิ้ง โลทิ้งโลไง เดี๋ยวเซ่ ครับปล่อยมัน ไหนๆเราก็วางไปแล้วฮะ แล้วก็ เอาเป็น R สร้างกำแพงต่อ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก ห้องน้ำ ครับผม โอเค ห้องน้ำ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ ต่อมาอีก เดี๋ยวโอเค ปึ๊บ ก็ เหยียบหน่อยนึง โอเค ห้องน้ำมาอยู่หลังบ้านนะผม โอเค ดูดี ดูดีละ แล้วก็ ต่อกันด้วย การ วางสิ่งของเล็กน้อยครับผม ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไง เดี๋ยว ไม่ใช่ มันต้องหมุนได้สิ ไม่ใช่หมุนมุมกล้อง แป๊บนึงนะ หมุน ไม่เอาดีกว่าอ๋อคลิกขวาคลิกขวาหมุนได้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บชุดเฟอร์นิเจอร์นี่ก็แพงเหมือนกัน โอเคเอาไว้ที่หลังครับผมที่เหลือ แล้วเราก็จะต่อกันด้วย ต่อชั้นสองชั้นสองชั้นสองไง ไม่เอาไม่จำเป็นแป๊บหนึ่งนะ ชั้นสอง นี่อะไรเนี่ย ผมคิดว่าเอาเป็นบ้านชั้นเดียวไปก่อนดีกว่า เราก็จะต้อง นะแป๊บหนึ่ง ย้ายนี้ออกมาโอเค ดูดีละ ก็ แล้วก็ออกมาทางนี้ เอาอีนี่ออกมาทางนี้ครับผม โอเคกำลังดูดีละ แล้วก็ ต่อกันด้วย กำแพงกั้นห้องน้ำครับผม เหมือนที่มันแคบมาก โอเค รู้สึกแบบมันเหลื่อมออกมาหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร เกลียด โลทิ้งเนี่ย อะไรเนี่ย ปึ๊บ นี่ก็จะกลายเป็นห้อง หลังคายังไม่จำเป็นนะแล้วก็ แบบหนึ่ง ห้องนอน ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวห้องนอน ห้องน้ำอยู่นี่นี้ ห้องอะไรดี ห้องทำงานแล้วกันห้องทำงานห้องเล่นเกมก็ว่าไปนะฮะ โอเคประมาณนี้ก่อน งบ 20,000 ต่อไปก็เตียงนะผม เอามาเป็นเซตห้องเลยดีกว่า โอเคเซตห้อง เบดรูมห้องนอนนะผม โอเค เตียงนี้มา ปึ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็ เอาเป็น เดี๋ยวนะผมว่าเงินทุนมันยังเหลือเยอะฮะ เก็บไปก่อน คลิกเนี่ย เงินทุนเหลือเยอะใช่ไหมขยายสักหน่อยครับผม ขยายมาเยอะๆเลย โอเค ให้มันรู้มั่งว่าบ้านไผ่เป็นไผ่ครับผม โอเคสงสัย part นี้จะได้แค่สร้างบ้านละ ปึ๊บ โอเคกว้างละ เงินทุนก็ยังเหลือเยอะครับผม เคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ฮะ ไม่ใช่เคลื่อนย้ายบ้านในบ้าน ไว้ที่เดิมแหละ ปึ๊บ โอเค เคลื่อนย้ายพวกเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ แบบนึงไหนๆก็ห้องนั่งเล่นก็ โอเค แป๊บนึงนะมันไม่สมดุลครับผม โอเคมาเนี้ย ก็ผม ขโมยก๊อปของเขามานั่นเลย โอเค ดีมาก แต่การจัดวางนี้เป็นของเราเองนะฮะ แล้วก็ทีวีไม่มีล่ะ เป็นห้องนั่งเล่น จอแบนนี่ 2,000 เลย เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งเอาที่ตั้งครับผม ที่ตั้งทีวีก็ วางไว้ตรงนี้ โอเคทำไมมันดูเล็กจัง แล้วก็ ตังก็ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเคกั้นห้องนั่งเล่นครับผม โอเค กั้นเอาไว้ แล้วก็ ยังมีอย่างอื่นอีก นี้ห้องรับแขก ห้องรับแขก โอเค เอาให้เยอะอูมามิเลย ห้องรับแขก รับแขก ต้องรับด้วยฮะ อ๋อ ห้องครัว ห้องครัวแป๊บหนึ่ง ใช่ใช่ เราลืมห้องครัวไปได้ไง ห้องครัว เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นห้องครัวผมคิดว่า นี่ เคลื่อนมาไว้ที่เดิมครับผม โอเค แล้วเราจะเคลื่อนไปทำไมก็ไม่รู้ บ้าบอคอแตกฮะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ดีมาก อย่างเงี้ย แล้วก็ เอาตรงนี้เป็นห้องครัวฮะ ซื้อนี่มา เอาแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวนะหัวมันอยู่ไหน โอเควางไว้งี้เลย แล้วก็ ห้องครัว โต๊ะกินคงโต๊ะกินข้าวนี่ก็ เอาแบบกระจอกงง่อยไปก่อน โอเค เก้าอี้ฮะ ปึ๊บ ไม่ตัว เรามีกัน3คนครับผม โอเค ต่อไป ของตกแต่งยังไม่ต้องฮะ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง โอเค ปัจจัยก็เกือบครบแล้ว เหลือห้องนอนอีกที่ เหลือที่นอนอีกเตียงหนึ่งฮะ เตียงนอนแบบเตียงเดียวฮะ เตียงเดียว เตียงเดียว นี่เลย โอเค เอามา ประมาณนี้ โอเค นอนใกล้กัน สบายดีฮะ หน้าต่าง มีหูประตูมีช่อง ห้องนอนนี้เอาประมาณนี้พอ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้มันผ้าม่านเหรอ ต้องการหน้าต่างพี่ แล้วก็ ทีวีเรียบร้อยอะไรดี ต่อไปอ๋อห้องซักผ้า เครื่องซักผ้าต้องมีด้วยจำเป็นครับผม นี่อะไรเนี่ย ใช่เครื่องซักผ้าว่าไม่น่าใช่ ตอนแรกก็นึกว่าเครื่องซักผ้าไอ้บ้า ต่อไปก็ เอาเป็น นี่ก็นานพอตัวแล้วนะเนี่ย แบบหนึ่ง ห้องน้ำลืมห้องน้ำ แบบหนึ่งนะ ขยายห้องน้ำสักหน่อย ปึ๊บ ย้ายออกมาประมาณนี้ เสียแค่102เองถูกมากเฮ้ยตังเหลือน้อยมาก โอเค ผมคิดว่าต้องลบบางอย่างทิ้งไปครับผม อย่างอันนี้ เอาออกไปก่อน เอาเป็น EH มันยังไงวะเนี่ย เอาออกไง อึบ โอ้ยไหนๆก็ซื้อมาแล้วเอาไปเถอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะเหลือเงินไม่เพียงพอ เอาออกไงวะเนี่ยอ๋อเซล โอเคได้คืนมา 8,500 เลย โอเคต่อไปก็มาต่อกันที่ เตียงนอนเหมือนเดิมครับผม โอเค เตียงนอน ใบเตียงครับผม200เนี่ย200เนี่ยแหละถูกสุดแล้ว โอเค แล้วก็สร้างกำแพงอีกสักหน่อยฮะ ดีว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ประตูสักหน่อย เอา อ๋อมันต้องติดครับผมโอเคเราก็เว้นช่องทำประตูไว้ซะ โอเคเอามาใหม่ ปึ๊บ โอเค โอเคเราไม่น่าเว้นไว้เลย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ประตูแล้วก็ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ แป๊บหนึ่งเอาปัจจัยให้ครบก่อน เดี๋ยวเอาห้องน้ำ เอาที่มันถูกไว้ก่อน โถมึงหันมา ปึ๊บซูมเข้าไปหน่อย โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ ต่อไปก็ อ่างอาบน้ำเหรอ ฝักบัวดีกว่าไหม โอเคเอา200กว่าพอ ปึ๊บ โอเค ล้างหน้าสักหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วก็ ที่แขวนผ้าเช็ดตัวเราลืมได้ไงเนี่ย85โอเคฮะ แล้วก็ ยังมี เราก็บ้าแคสตั้งนานมาเกะ บ้านเราก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ปึ๊บประตูครับผม โอเคมีประตูทางเข้า เริ่มดูดีมีออร่าขึ้นมานิดนึง แล้วก็ กระจก แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันต้องมี จงกระจกนิดนึง เอามารวมกันเลย โอเค กระจกกระจก นี่ไง ต้องการกระจกแบบนี้แหละ ปึ๊บ เดี๋ยวจะ ทับกัน โอเคในห้องนั่งเล่น เดี๋ยวนะ รู้ เอาเดี๋ยว ไม่ต้องการนะผม เดี๋ยวนะมันเข้าไปยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่ง ใจเย็นสิ เดี๋ยว สิงเข้าไปได้ไหม ฮึบสิงไม่ได้แป๊บหนึ่ง มันต้องมีทางให้ดูด้านใน remove ไม่ต้องการแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะจะต้องการปูพื้น นะเฟอร์นิเจอร์ ก็ เดี๋ยวเซต้องมาแบบเป็นห้องเลย ปึ๊บ โอเค ปูพื้นเราต้องการให้พื้นเป็นแบบนี้ โอเค แป๊บนึงอย่าเพิ่งวาง ปึ๊บ เราจะเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ต้องมีทาง สักทางเจ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ มันจะเข้าไปยังไง ไม่ได้ต้องการเคลื่อนย้ายเพ่ เอาเป็นว่าก่อนอื่น กำแพงครับผม กำแพงที่เราต้องการก็ สีประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค เริ่มทำการ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเคบ้านก็เริ่มดูดีขึ้น ทันตาเห็น ปึ๊บ ปึ๊บ อยากเป็นฝ้าก็จะมีกำแพงโผล่มา แผงห้องน้ำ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 โปะให้ดี ปึ๊บโอเค โปะไปครับผม สี่เหรียญสี่เหรียญโปะรัวๆฮะ ตังจะพอไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเคค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคสำหรับบ้านก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนดีกว่านะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปกันก่อนนะฮะไปแหละ Goodbye see you again.